ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ ไม่สนใจใครจะต่อว่าเสียงนกเสียงกาข้าไม่สนใจ ถ้าหากเราจะบอกว่านายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเสียงตำหนิ มีการนำเอาคำพูดและการกระทำที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควร ไปล้อเลียนเป็นมีมี่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการมีนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ทุกครั้งที่เธอทำผิดทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม จะมีคนออกมาตำหนิเต็มโซเชียลมีเดีย มีทั้งที่ด่าแรงๆ ด่าหยาบๆ ตำหนิเบาๆ ล้อเลียนให้เป็นเรื่องตลก ปรากฏการณ์เช่นนี้แทบจะเกิดขึ้นแบบรายวันเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้เพราะเธอมีการกระทำที่ผิดพลาดหรือที่ไม่เหมาะสมบ่อยมาก เมื่อมีการกระทำที่ผิดและไม่เหมาะสมบ่อย ก็เลยทำให้มีการด่าบ่อย ตำหนิบ่อย ล้อเลียนบ่อย อย่างไรก็ตาม เสียงตำหนิ เสียงด่า และการล้อเลียนที่เกิดขึ้นนั้น เราไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เรากลับเห็นการทำในสิ่งที่ผิด สิ่งที่ไม่เหมาะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนคนสงสัยว่าเธอติดตามการพูดถึงพฤติกรรมของเธอ ทั้งในสื่อออฟไลน์และสื่อออนไลน์บ้างหรือไม่ ที่จริงเรื่องนี้ไม่ต้องสงสัย เพราะการที่เธอมีปฏิกิริยาตอบโต้คนที่ตำหนิเธอ ด่าทอต่อว่าเธอ หรือล้อเลียนเธอว่าเป็นคนที่อคติกับตัวเธอ และบอกให้พวกเขาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมบ้าง หรือให้หันไปสนใจเรื่องอื่นๆ ที่สำคัญกว่าพฤติกรรมของเธอบ้าง แสดงว่าเธอต้องอ่านต้องดู และได้พบได้เห็นข้อตำหนิ ข้อท้วงติง หรือข้อความที่ด่าทอทั้งหลาย ถ้าหากไม่ได้อ่านไม่ได้ดู คงไม่ออกมาต่อว่าต่อขานคนที่ตำหนิพฤติกรรมของเธอเช่นนั้น และที่สำคัญก็คือ เธอเคยพูดว่า ถ้าหากใครไม่ชอบก็ไม่ต้องสนใจ ต่างคนต่างอยู่กันไป แสดงว่าเธอไม่สนใจข้อความที่ผู้คนตำหนิเธอ ต่อว่าต่อขานเธอ หรือล้อเลียนเธอ เพราะเธอยังคงมีพฤติกรรมที่ผิดพลาด และไม่เหมาะสมอย่างต่อเนื่องมาตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่ง เรื่องที่มีคนตำหนิเธอ และมองว่าเธอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมด้านการเสพโซเชียลมีเดียเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่การทำมินิฮาร์ทในขณะแต่งเครื่องแบบปกติขาวหน้าทำเนียบรัฐบาล แม้ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควร เรื่องการหาเหตุการณ์ที่จะทำคอนเทนต์เผยแพร่บนพื้นที่โซเชียลมีเดีย อย่างเช่น การเข้าไปในห้องประชุมทั้งทั้งที่รู้ว่าในขณะนั้นกำลังมีการประชุม การถ่ายภาพเซลฟี่ในห้องประชุมครม.ที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ดูเหมือนเธอเป็นคนที่เสพติดการเผยแพร่เรื่องราวส่วนตัวลงบนพื้นที่โซเชียลมีเดีย และผู้คนหลายคนก็มองว่าไม่เหมาะสม แทนที่เราจะเห็นภาพเหล่านี้ลดลง เรากลับเห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากผู้คนจะตำหนิการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้ว การถ่ายภาพเซลฟี่เผยแพร่บ่อยๆ ทำให้ผู้คนจำนวนหนึ่งมองไปที่การแต่งกายของเธอว่าไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ แต่จะไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไร แนวทางการแต่งตัวที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ คิดว่าเธอคงจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลง เพราะเธอมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ดังนั้นเธอคงไม่สนใจว่าผู้คนจะมองการแต่งตัวของเธออย่างไร เรื่องที่สองคือ เรื่องของการทำตัวไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องหลายเรื่อง เช่นการใส่หมวกอยู่ในร่ม ทั้งๆที่คนอื่นๆที่อยู่ในงานเดียวกัน เขาก็ถอดกันทั้งนั้น การไปผัดข้าวที่ผัดเสร็จแล้วด้วยท่าทางของคนที่จับตะหลิวไม่เป็น การก้มหน้าก้มตาอ่าน ไอแพด ในการแสดงปาฐกถาแบบไม่มีการเงยหน้ามองคนฟังเลย การนั่งไถจอ ไอแพด ขณะเจรจาแบบทวิภาคีกับผู้นำประเทศอื่น การเดินในขบวนเสด็จโดยไม่รู้ธรรมเนียม เดินเร็วจนแทบจะแซงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน จนทำให้นายทหารราชองครักษ์ต้องผายมือมากั้น การเปลี่ยนงานพระราชพิธีและรัฐพิธีที่เป็นงานทางการให้กลายเป็นกิจกรรมครอบครัว ตั้งแต่วันที่รับพระบรมราชโองการให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และยังมีอีกหลายงานที่เราจะเห็นการนำเอาคนในครอบครัวเข้าไปอยู่ในงานแบบขัดสายตาผู้คนเป็นจำนวนมาก ล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการพาลูกไปวิ่งเล่นที่สนามหญ้าที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อมีคนตำหนิ เธอก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เห็นจะเสียหายอะไร แสดงถึงความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เธอไม่สนใจคำตำหนิคำต่อว่าใดๆ เรื่องที่สาม เรื่องที่เธอแสดงให้คนเห็นว่าเธอมีความรู้จำกัดมาก มีความรู้น้อยต่ำกว่าระดับคนมาตรฐานของคนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ เธอพูดผิดทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องการเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศ เธอไม่รู้จักผู้นำบางประเทศที่เธอต้องพบเจอหรือสนทนาด้วย เธอพูดผิดหลายเรื่องที่ทำให้ผู้คนมองว่าเธอไม่มีสติปัญญาพอที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ การแสดงทัศนคติของเธอต้องอาศัยการอ่านข้อมูลจากหน้าจอมือถือหรือ ไอแพด กระนั้นก็ตาม เธอยังพูดผิด ทั้งๆที่เป็นการอ่านจากหน้าจอ เหมือนเธอเป็นคนอ่านไม่คล่อง ไม่เข้าใจสิ่งที่ต้องอ่านลึกซึ้งเพียงพอ ที่สำคัญ ไม่รู้ว่าเธอมีการซ้อมสิ่งที่ต้องอ่านหรือเปล่า หลายครั้งที่เธอตอบไม่ได้ เธอก็เล่นบทแม่ชีหนีไมค์ ด้วยการผลักไมค์ให้แก่รัฐมนตรีคนอื่นๆ ที่มายืนเป็นวอลเปเปอร์ให้เธอในการแถลงข่าว และหลายครั้ง เธอแสดงให้เห็นว่า เธอไม่มีความรู้ที่จะตอบคำถามนักข่าว ก็คือการเดินหนีนักข่าว หรือการพูดว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันอยู่เป็นประจำ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่เธอใช้เป็นนโยบายเรือธงที่จะแสดงผลงานของเธอ ก็ประสบความล้มเหลวหลายเรื่อง เพราะเธอเข้าใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ผิด เธอมองซอฟต์พาวเวอร์เป็นเรื่องสินค้าหรือประเพณี ทั้งทั้งที่ซอฟต์พาวเวอร์เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ สินค้าและประเพณีที่เธอมองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นั้น คือทรัพยากรทุนในการทำยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ เวลาผ่านไปหนึ่งปีใช้งบประมาณไปไม่น้อย ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ตามแนวทางของเธอก็ไม่ได้เป็นมรรคผลอะไรที่โดดเด่น ผลงานของซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอยู่ตอนนี้เป็นฝีมือของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมมากกว่า ล่าสุดเธอบอกว่า เอ็ม โอ ยู ยกเลิกไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ็ม โอ ยู เป็นเพียงข้อตกลงร่วมกัน ไม่ใช่สนธิสัญญาอะไร ดังนั้นถ้าหากคิดจะเลิกทำได้แน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว อยากวิงวอนนายกรัฐมนตรีให้ฟังเสียงประชาชน และปรับปรุงความรู้ความสามารถ เพื่อให้มีพฤติกรรมทั้งการกระทำและการพูดจาให้เหมาะสมกับการเป็นผู้นำประเทศหน่อยนะคะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.